วาสนา
ไปเจสวัสดีครับ เป็นไงไอ้เลขถือว่าตกลงรถที่เมตะเคียนมันมานี่
ว่าฟัง
เออ
เขียนไว้แต่เมื่อพูดว่าให้ลูกลงไว้เขาว่าเขาลงเขาไม่ได้ลง
เขาเต็มเห็นไหมเจ้าเสียข่อยไว้ที่นี่
มาที่นี่เลยไปซื้อ เลยมือเลขออกเลยซื้อไปตั้งหาตัวละ50 บาท
เออ
ตัวละ200ลูกว่าไม่ได้ลงพะนะโอ้
โอ้ยเสียดายเห็นบ่เจ้าเสียข่อยไปประเทศเห็นบ่
ได้ 50 บาท
ไปขอน้ำกันเห็นบ่มื้อนี้ก็ไปขอน้ำกัน
เออเป็นไง
078087
เออก็เห็นตัวเดียว
ก็ต้องเที่ยวไปถวายผลไม้ไหม
เมื่อนี้จะไปถวายไปแล้วบ่
เดี๋ยวก็สิถวายก็บ่เกินมือสองมือแหละสิไปถวายกัน
เออเดี๋ยวเด้อ
โอเคโอเค
ให้ไปรับเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวสิมื้อนี้เดี๋ยว มือสิไปถวายขอสิถวายผลไม้ถวายตู้เสื้อผ้าถวายโต๊ะเครื่องแป้งให้เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่น
เขียนไว้แล้วเอาเขียนบิลไว้ว่าเอาให้ลูก พูดได้แต่เขาก็เลยว่าไป10 มื้อพูดได้
โว้ยเห็นมั้ย
มาที่หมู่บ้านเขาไปประชุมไปโอ้กูได้ซื้อลูกพอเรามาซื้อไว้ตั้งหากตัวละ50
เออ
บาทโอ้ได้50
เออ
บาท
เออ
โอ้ยได้
ตกลงได้ปะ
50
โว้ยเอาหน่อยเดี๋ยวนี้
โอ้ยเขียนแล้วว่าไม่เอาลูกกอกไว้ให้
เออ
200บนล่าง200 7887 400 โอ้ย800
เออ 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 เออ
มาไปถามลูกว่าไม่ได้กอก
เจ้า โอ้
ได้50 บาทตั้งหากพี่
นี่แหละครับท่านผู้ชมพอยิ่เจอที่เป็นไปน้ำผมเนาะมื้อนั้นเนาะกับบาวุดเนาะ
มื อเลขสอบบอกว่าแบบเขาไปประชุมอยู่เพิ่มบัดมันบ่ได้ โอ้ย
แมนอยู่โอ้ยยายเจยคอยก็บอกกับบาวุดอยู่ว่าพอยิ่เจยต้องถือว่าบาวุดว่าต้องถือแน่นอนล่ะต้องถือละ
ว่า ลงไว้แต่มือพุ่นแล้วบนลางตัวละ200
เออ
200 บนลาง
พูดน่ะปลา
8778
คือหัวเลยเห็นปะ
เขียนไว้บัดว่าเป็นเจ้าของเอาให้ลูกกอกแล้ว
ตรงๆเลย เจ้าว่าจะไม่แต่เคียนแม่นวันนี้แม่นปะ
นั่น
แม่นอีหลีแม่นหลายงวดพร้อมที่ข่อยมาขอ
เออ
แล้ว FC เขาข่อยถือกันหลายคัก โอ้ยน้องยายเจยหน่อยคุณน่ะเจ้าเบิ่งไปยายเจยแล้ว คุณ
เอา
อีหยัง
ไปให้ไปซื้อซอยลอยนั้น
โอเคขอบคุณ
เออซื้อหยังก็ซื้อ
แล้วให้ตังค์มา100ครับผมไป
เออซื้อรวดซื้อซอยต้องกัน
ซื้อไปซื้อ ร่วมซื้อซอยไอ้แม่ตะเคียนไอ้ว่ามานี่เอาสิ
เออ ไอ้ไปซื้อกับ
เดี๋ยวข่อยสิที่ไปถวายเพิ่นเนาะเดี๋ยวข่อยสิเอิ้นเจ้าไปนำ
เออเออ เออเออจะได้
เจ้าก็จดดีๆเด้อเที่ยวนี้ปังแน่นอน
โอ้ยสิลงไปเลยบาทนี่
ไอ้ลีเด้
ได้ไปแล้วสิลงไปเลยเพราะ
เออคอยบอกแล้วคอยไปขอเดี๋ยวแม่นอีหลี
โอ้ได้
แม่นอีหลี
ไปมือพระพาขึ้นกัน 0660 7887ยุวธาตุไหม
เออ โอ้อยู่ประธานเฮาน่ะป๊าดที่ตัวโอ้ท่านผู้ชมเอ้ย
เออ มือเอาพาขึ้นนะ มันก็จุดเทียนเหมือนกัน
เออ เออ
จุดธูปเหมือนกัน
ครับ
อยู่ขันน้ำมัน06 พระยายก็0660
อืม
7887 เขียนบิลแล้วว่าไว้ให้ลูกเขาก่อกับมันบ่แม่น
ครับผม แมน บัดนี้นี่เอาจังซี่เดี๋ยวมือที่ข่อยสิไปเนาะที่ไปถวาย โต๊ะเครื่องแป้งถวายตู้เสื้อผ้าถวายผลไม้นี่เดี๋ยวเอาเจ้าไปนำ
เออเดี๋ยวเอาซื้อซอยกันเออ
ไปแบบเก่า โอเคได้ซื้อซอยกันนะครับผมนะ
เออจะไปแลกคือเก่าแล้ว
โอเคคือเก่าคือเก่า
เฮ็ดเถิบดังไฟไปซื้อได้ก็สี
จัดไป ไปยี่เจยแล้ว ไอ้ดีเนาะ
ก็ท่านมันได้ 200
แม่นอยู่ โอ้ย เนาะ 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 ไป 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 เดี๋ยวมื้อเอิ้น มื้อละ เดี๋ยวข้อยสิเอิ้น
เอางวดไหม งวดไหม
ข้อยสิเอิ้นเจ้า เดี๋ยวงวดนี้ละ งวดนี้ละ งวดสิมานี่ละ
งวดต่อไป
งวดต่อไป เออ
ที่สังกะสี
ตอกสังกะสีบ่ เออ เพิ่นก็เห็นนะครับท่านผู้ชม 877 เป็นเลขของผมดิ ไปขอนำกันมื้อนั้นเนาะ เออ โอเค โอเคครับผม นะ 8621 รถทะเบียนรถเล่านี่ เออ ตรงก็คือจังตัวนั้นค่อยๆ นะเนาะ ท่านผู้ชมไป เออ ไปอาดลาดไปผม โอเคครับผม ตามนั้นครับ